ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตากันเบาๆนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ สบายๆ ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา อย่างสบายสบาย จะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆก็ได้ หรือองค์พระกลางดวงแก้ว หยุดเบาๆ หรือวางใจสบายๆ ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไป ให้เอาใจหยุดไปนิ่งๆ อย่างสบายสบาย อย่าเอาลูกในตากดลงไปดูนะจ๊ะ ลูกตาแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เพราะมันไม่เกี่ยวกับกายเนื้อ ในตาเนื้อ เราหลับแค่สบายสบาย ถ้ากังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่7มากเกินไปก็ ในกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ขยายออกไปสุดขอบฟ้า แล้วเราเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้ว เป็นศูนย์กลางของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ให้เราทำใจให้นิ่งๆจะนึกว่าเราอยู่ในองค์พระ หรือองค์พระอยู่ในตัวเราก็ได้ ค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆทุกๆวัน อย่าไปท้อนะจ๊ะต้องขยันฝึกกันไป ยิ่งถ้าเราให้โอกาสกับตัวเราเอง ทำหยุดทำนิ่งทำใจใสๆ ใจก็จะคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่7มากขึ้นไปเรื่อยๆและนี่ก็เป็นกิจสำคัญของเรา เป็นงานที่แท้จริง สำหรับการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่าเวลาจะ ละโลกนะก็ตัดสินกันด้วยบุญด้วยบาป ใครใจใสใจหมอง ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองก็ไปสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็ไปอบาย มันจะมีภพภูมิที่รองรับเราอยู่ และแต่ละภพภูมิก็จะมี ช่วงระยะเวลายาวนานมาก ถ้าสุขก็สุขนาน ถ้าทุกข์ก็ทุกข์นานทีเดียว นี่เป็นเรื่องราวของชีวิต ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว เพราะเราต้องตายกันทุกคน และเราก็เคยตายกันมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน แต่เราก็ลืมไป พอมาเกิดใหม่ก็ลืมอีก เราก็ไม่อยากตาย กลัวตาย ถ้ากลัวตายก็ต้องกลัวให้ถูกหลักวิชา คือสั่งสมบุญกันไว้ให้เยอะๆ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทำให้มากๆ และความกลัวตายก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ากลัวก็ตาย ไม่กลัวก็ตาย แต่ว่าเราก็มีความพร้อมที่จะตาย ยิ่งถ้าหากเรา ปฏิบัติธรรมได้เห็นดวงใส เห็นองค์พระใสๆ ความตายนั้นก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเท่าไหร่ แม้จะกายอยากจะทุกข์ทรมานด้วย โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากวิบากกรรม ที่เราทำไว้ในอดีตก็ตามนะ มันก็ทรมานในแก่กายหยาบ แต่ว่าใจนั้นจะผ่องใส เพราะว่า มีดวงธรรมและองค์พระเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นที่ยึดที่เกาะของใจ ใจมันจะใส แล้วก็จะดึงดูดทุกๆบุญที่เราได้ ทำผ่านมา ซึ่งบางบุญเราก็ลืมไป นึกไม่ออก มันก็จะมาฉายให้เป็นภาพ ที่เรียกว่ากรรมนิมิต ให้เราเห็นได้ชัดเจนทีเดียวด้วยตัวของเรา จะเป็นภาพที่ดีบังเกิดขึ้น ซึ่งจะนำมาซึ่งความปิติ ความปลื้ม ความผ่องใสของดวงจิต เพราะฉะนั้นคำว่าที่พึ่งที่ระลึกเนี่ยลึกซึ้ง คือพึ่งได้ทั้งในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ พึ่งได้ในขณะที่กำลังจะหมดชีวิต พึ่งได้กระทั่งตายแล้ว พึ่งได้ตลอดเวลาเลย คือไป ถึงตรงนั้นที่ เราก็ถึงดวงธรรมหรือองค์พระ ใจมันจะใสมันจะสบาย ความทุกข์มันจะไม่แล่นกลับไป แม้ว่าภายนอกในวัตถุ ต่างๆเครื่องบริโภคอุปบริโภคของกินของใช้ เราบางครั้งอาจจะอัตคัดขาดแคลน แต่ว่าใจมันจะยังใสอยู่ ใจจะใส แล้วเมื่อถึงตอนถอดกาย เราก็ จะไปอย่างสง่างาม บางท่านก็ มีราชรถมีบริวาร มาคอยอัญเชิญเรา ขึ้นราชรถ และก็มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชา เพื่อระลึกนึกถึงผลบุญ บางท่านก็แวบไปเลย หลับแล้วเหมือนตื่นกลางวิมานก็มี หรือค่อยๆเลื่อนลอยขึ้นไปก็มี มีอยู่หลากหลายลักษณะ และที่ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีก ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับบุญที่เราได้ กระทำตอนที่เรายังมีชีวิต จะทำมากทำน้อยมันก็ถูกเก็บสั่งสมเอาไว้เนี่ยอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ มันจะถูกเก็บเอาไว้ เราใช้บุญเก่ากันไปทุกวัน ตลอดเวลา บุญใหม่ก็ต้องสร้างให้มันได้ตลอดเวลา ซึ่งมันจะมีผลทั้งปัจจุบันและในอนาคต ไปทุกชาติ ชาติปัจจุบันเราสังเกตโดยเรามีอะไรบกพร่อง เช่นร่างกายไม่แข็งแรง เจ็บป่วยออดออดแอดแอด คนในบ้านไม่ค่อยอยู่ในโอวาท หรือทำอะไรก็ไม่ค่อยสมปรารถนา หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย เมื่อเราสั่งสมบุญแล้วก็อธิษฐานจิตเป็นอธิษฐานบารมี ล้อมขอบเอาไว้ เป็นผังสำเร็จดีไซน์ชีวิตไปในภพเบื้องหน้า ซึ่งมันก็ไม่หนีหลัก ไม่ได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย พวกพ้องบริวารที่ดีอะไรเหล่านี้เป็นต้น เพราะเราตั้งความปรารถนา จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งเป็นมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าใครๆจะเข้าใจ แต่มันก็เป็นความจริง เราจึงจำเป็นจะต้องสร้างบุญบารมีกันให้ มากๆให้ได้เยอะๆ และยิ่งปรารถนาจะไปสู่ วงบุญวิเศษดุสิตบุรี ที่พักชั่วคราว บนสวรรค์ชั้นดุสิต ก็จะต้องสั่งสมบุญกันให้มันเยอะๆ ไม่ใช่ว่าใครๆก็ จะขึ้นไปได้ง่าย มันไม่ใช่อย่างนั้น ต้องทำความดีประกอบเหตุเอาไว้ให้มันได้เยอะๆ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งศีลสมาธิปัญญา อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเหล่านี้เป็นต้น ทำทั้งด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นเขาทำกัน ปัจจุบันนี้เรายังมีกายมนุษย์อยู่ เราก็จะต้อง ใช้กายมนุษย์ของเรา และสิ่งที่เรามีนี้เนี่ย ทำแต่ความดีล้วนๆ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนานะจ๊ะ ทำใจให้ใสๆ หยุดใจเบาๆ นิ่งๆ สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นแค่ ของอาศัยกันชั่วคราวเท่านั้นแหละ จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ มันชั่วคราว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปผูกพันอะไรกันมากมายนัก เอาแค่ว่า พึ่งพาอาศัยไว้สร้างบารมีกัน ไม่ว่า จะเป็นตึกรามบ้านช่องที่ดินรถลา สมบัติอะไรพวกนี้ ลาภยศสรรเสริญผู้ชั่วคราวกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไป หลงทาง ถ้าหลงทางแล้วก็ มันจะห่างไกลกัน การปฏิบัติธรรมทุกวันเนี่ยจะช่วย ให้เรามาได้ถูกทาง แล้วก็หนทางที่ถูกนี้ก็จะค่อยๆแจ่มแจ้งขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเราไม่ท้อซะก่อน แล้วก็จะค่อยๆเข้าใจไป เหมือนเราบ่มอินทรีย์ของเรา บ่มศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ถ้าพูดง่ายๆบ่มกายวาจาใจของเราเนี่ย ให้มันค่อยๆแก่รอบขึ้น บ่มไปเรื่อยๆ เหมือนการเร่งความสวยของเพชรของพลอยด้วยความร้อนอย่างนั้นแหละ บ่มไป เหมือนบ่มผลไม้ให้มันสุกงอม เพราะฉะนั้นเราหลับตาแล้วมัน ยังมืดมืดอยู่ ก็จะไปคิดว่ามันไม่ก้าวหน้าหรือไม่ได้อะไรเลย เรากำลังบ่มอยู่ ค่อยๆทำไป มันก็ค่อยๆคุ้นค่อยๆชำนาญไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆสาง ค่อยๆสว่างค่อยแจ่มแจ้งกันไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าถึงดวงธรรมองค์พระภายใน ได้เองในภายหลัง ค่อยๆบ่มไป หยาบๆแล้วก็ ทำความดีไปเรื่อยๆสิ่งไม่ดีเราก็ไม่ทำ แล้วก็ทำใจให้มันใสๆแล้วทำความรู้สึกเหมือนตัวเราขยายออกไป คราวนี้เราก็นึกถึงบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ยังบรรพบุรุษบุพการีของเรา มีบิดามารดาญาติพี่น้องของเราเป็นต้น จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ขออานุภาพแห่งพระธรรมกายมหาปูชนียาจารย์ ได้นำบุญนี้ไปให้หมู่ญาติทุกท่านเหล่านั้น ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก ที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เรานึกชื่อได้เราก็นึก อุทิศเจาะจงไปเลย แต่นึกไม่ได้ก็รวมกันไปอย่างนั้น รวมทั้ง คู่เวรคู่กรรมของเรา